ครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ของเจ้า GPX DRONE นะครับ เราจะใช้เบอร์ บล็อกเบอร์ 10 นะครับ ขัน ตัวที่อยู่ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ตัวข้างล่างนี้ ตัวที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ โอเคเลอะเลยเลอะ ไปเช็ดก่อน แล้วก็ใส่คลายน็อต เติมน้ำมันเฟืองนะครับ ผมจะขันพอตึงมือพอนะครับมันจะได้ง่ายตัวนี้ เกลียวเขาค่อนข้าง ทำมาไม่ค่อยดีนะครับ อย่างตัวแข้งผมก็ น็อตขาดคาแข้ง3จุดละผมยังไม่ได้มีเวลาไปหาลงกลึงทำเลยเพราะเป็นเบอร์8มันค่อนข้าง ยากนะครับแก่การทำ ลงกลึงเขาจะไม่ค่อยรับก็เลยเราก็ต้องระมัดระวัง นะครับ แล้วก็มี สวิงอาร์มอันนี้ เกลียวน็อตตรงสวิงอาร์ม ลูดไปเลยนะครับ เขายังดีไซน์มา มันไม่ค่อยทนนะฮะมันสมราคาสมอะไรอยู่ ก็ มีหลายปัญหาเหมือนกันครับกับ GPX DRONE ที่ผมเจอมากับตัว นะครับแต่ยังไม่มีเวลารีวิว เยอะ ผมเจอกับตัวเยอะหลายปัญหา ถ้าใครสนใจอยากทราบปัญหา เดี๋ยวก็จัดการให้ได้ครับอัดคลิปมา บอก น้ำมันเฟืองถ้าใครจะใช้โมตุนก็ได้นะครับ แต่มัน120เราต้องใส่ขวดครึ่งนะครับ ในที่นี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำมันเฟืองของ Honda นะครับ เพราะว่ามัน 180 ด้วย เดี๋ยวนี้ของ GPX ก็มีแล้วนะครับ น้ำมันเฟืองขวด 180 มีแล้ว ก็ง่ายๆครับ น้ำมันเฟืองใส่ได้เลย ปัญหามีเยอะครับ ตัวนี้ แต่ทุกค่ายมันก็มีปัญหาครับ ที่ผมใช้มา PCX ก็มีปัญหาครับ รถใช้งานคุณต้องเข้าใจว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วครับ ของเดิมเข้ามา 100% คุณใช้ไปเรื่อยๆ มันไม่มีทางเกินแรงเกิน100หรอกครับ มันก็ลดลงนะครับ 90% 80% 70% อยู่ที่คุณรับได้ไหมกับปัญหาตัวนั้น หรือปัญหาที่มันไม่ควรจะเกิดนะครับ อย่างแม็กแตกอะไรเงี้ย คุณรับได้ไหม เพราะว่าค่ายอื่นเขาไม่เป็น ผมใช้ Honda มาโอ้โห แม็กโคตรทนเลย แม็กเดิม โอเคครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็ขันแน่นเข้าไปเลย จบครับผม ขันแน่นเข้าไปเลย โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เผื่อใครอยากรู้วิธีเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปช่างเองเสียค่าแรง 20 บาท 50 บาทนะครับ ทำเองดีกว่า โอเคครับ ใช้เบอร์ 10 ล้วนๆเลย โอเคครับผม ขอบคุณครับ